อันนี้คือเกมคอนเทนต์นะคะทุกคน สี่ต่อห้าไม่ถือว่าลุมใช่เออรายงานปูด้วยจีเออลืมมาขอโทษ ไม่ค่อยชอบรายงานคนน่ะพอดีเราเป็นคนดีเราก็เออไม่ดีงานคน
อาจจะแบบแม่เรียกไปซักผ้าอะไรแบบนี้
เออเขาอาจจะไปซักผ้าก็ได้ใช่เหมือนตอนนั้นหนูก็แบบเผลอแบตหมดเราขอโทษนะคาบิกอนตอนนั้นแต่คือเราแบตหมดจริงๆโอเค ชาลิศาสตร์แรงอันนี้นี่ ไม่เป็นไรเราเชื่อใจเชื่อใจ เชื่อใจ
เออถึงเรื่องไปเข้าป่า
พี่ไข่เข้าป่าปะ
โอเค
ฮะ คิระ
ร่างที่แข็งแกร่ง
เอาเลย ทีมฉันชัดใช่ปะสกิลปะไม่ธรรมดาบ้า ชิว
เอ้ยฝั่งนี้เขามี
ๆมีมีเอ่ออีวาพาริส ตัวที่ เอ เอฟ เค กับลงเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่ ลาด หยอกเล่น
ไม่
ตีดิ
ไม่
ตีดิ
โอ้ย
ตีดิ
ไม่
ไม่งั้นงั้นพี่ไปไปไปอันนี้เลย ไปรอ
เฮ้ยผู้ลิน
พูลิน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 ชนพูลิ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 นอ่าไม่ได้ไม่ค่ะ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 ดังสองดังสองก็ดังมีสองก็ดัง อย่า เอ้ยเขาเขาจะไปดังอ่ะพี่พี่ดังเลยพี่ดังเลย
อุ้ยป่าลงมา
ได้เปล่าโอเค ดังยังยังไม่เป็นสาว อ่าเป็นเป็นสาวแล้วร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงไม่มีร้องเพลงไม่มีร้องเพลงไม่ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงไม่ เออเกมคอนเทนต์แหละไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> ผู้ลินสโคปเลน <laughs> จะเราเล่าให้ดูหน่อยไม่เคยเล่นอ่ะเอ้ยเคยเล่นครั้งนึงแต่แบบไม่เข้ามือไม่ชอบนะคะให้ พี่เหมยเล่นดีกว่า <laughs> คนไปซักผ้าล้างจานต้องโดนลงโทษบ้า เราแบบรักกันสิเราต้องรักกัน <coughs> ตบหน้ามันตบหน้ามัน อุ้ย
เดี๋ยวพี่รอเองเดี๋ยวพี่รอเอง สวยคีล่าอย่างโหด
อ่าไปร้องเพลงร้องเพลง เรามาร้องเพลงให้ทุกคนฟังแล้วร้องเพลงร้องเพลงอ่าสุดปังสุดปังสุดปังได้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 โจบุได้โจบุดังดังอ่าเคียร่าเคียร่า เอ้ยได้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 ตัวหนึ่งได้สโลล่าอ่าพูลินพูลินพูลินหลับพูลินหลับพูลินหลับอ่าพูลินหลับเราก็หลับเราก็หลับอ่าเคียร่าตายไม่ ต้องได้ฉันต้องได้ฉันต้องทำได้สิฉันต้องทำได้ฉันต้องทำได้ไม่เป็นไรดังก็ได้
ความหวังพี่มาแล้วพี่
อย่าร้องเพลง คานิกิ อ่าตบหน้ากัน น่ารักอ่ะ
ไม่เอาปื้อ
ได้ใช่ปะ
มันโดนผลัก
อ่าหนูตายอ่าลาก่อน
ลายโก
ช่วยลบไปนี้ไว้ คำตอนภาค
ไม่ ไม่ไม่พี่ยืนคนเดียวไม่ได้
อ่าสู้ๆผลักมันออกผลักมันออกไปผลักมันออกไปเดี๋ยวหนูง่วงเอ้ยเดี๋ยวหนูพาไปพาเขาง่วง อ่า
เขาไม่มี
อ่าไม่มีไม่มีอ่าอ่าหนูมาแล้วหนูมาแล้วอย่าหลับไปดีหลับไปดีหลับของฟรีของฟรีของฟรีอย่าหลับไปดีหลับไปดีอ่าเคียร่ามาเคียร่า อย่า อ่าหลับหลับหลับง่วงง่วงง่วงเอ้ยได้ได้เซโรล่าอ้าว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 หลับไปดีหลับไปดี
สวยไม่ไป
เหนื่อยอะ เป็นเกมที่ดูเหนื่อยมากเลยอะ
ง่วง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 
เออ สุดปังอะเลนล่างเลนบนเป็นไงบ้างอุ้ยได้แล้วเหรอ
ไม่เกิดจะ
ปลาเต่าต่อ เราจะไปร้องเพลงให้เต่าฟังนะคะ
ลา
ได้ไปร้องเพลงที่บ้านเธอละบ้าจริง เออ support สองตัวช่วยกันตีเต่าเดือดเนาะ
อุ้ยอย่างแรงอะเคียร่าโอ้
ว้าวสุดปังเฮ้ย
ดูลาได้ สุดปัง
คิวคอนป่าไม่ธรรมดาเนี่ยสุดปัง
ว่าแต่คือไปทับไปนะ
ได้ โจบุ <laughs> ถ้าแพ้มีเกมลงโทษไหมครับไม่เป็นไรค่ะ ไปเล่นโยนให้ไอให้ดาวลดหนึ่งสักตานี่ร้องไห้เลยนะแบบนั้นอะ โวยวายเกมมิ่งเต็มที่แหละ <laughs> อุ้ยเขาได้โรตอมนี่นาไม่ได้เขาโรตอมจะเข้าไม่ได้โอ้ย
กับพอดี
เออสุดปังพี่ไข่เล่นอันนี้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้ <laughs> ร้องเพลงร้องเพลง
เฮ้ยดูนี่ดูนี่แล้ว
หลับไปดีหลับไปดีอ้าววึด อ่าอย่าได้อย่าได้เกคงอะ อย่าอย่าอย่าเอาเลยเคียร่าฆ่ามันเคียร่าเก่งมากเคียร่าอย่า
ไม่ดูดีเลย
โอเคเอ้ยไม่ธรรมดาปะเกมคอนเทนต์เนี่ยทำไมเราชอบเล่นเกมคอนเทนต์ดีกว่าเกมปกติวะ ตั้งแต่ไอตอนนั้นละ pop up อะ
นี่แต้มเต็มอะทำอะไรไม่ได้เลย
เดี๋ยวหนูไปไปช่วย ไปช่วยให้ตาย
เออ
อย่า บายบายเกมมิ่งฮะ ไปเร็วพี่คณิงพี่คณิงตีกุ้ง
ลาส
อย่าได้เหรอ <laughs> ได้แต่เต็มเต็มมาแล้วมาแล้วอย่าร้องเพลงกันฟังร้องเพลงร้องเพลงอ่าเสร็จแล้วล่ะอ้าวอย่างแรงอย่างแรงแรงมากแรงมากแรงมากโอ้ ulti ด้วย ulti ด้วยอย่า อ่าอ่าเก็บของงามาอ่าต้องได้ต้องได้ของมันต้องได้อย่าดังดังไม่มีให้ดังไม่มีให้ดังอย่า
เขาเปิดติกับพี่
โอ้โอ้โอ้เลื่อนเหลือจึงหนึ่ง
ไม่เก่งนะพี่ก็พี่ก็ฆ่าปลาเขาได้อะ
ไม่ธรรมดาว่ะ เธอไม่มีสิทธิ์มาดังป้อมฉันหลับไปจิ อ้าวไม่ได้อ่ะอ้าตายไม่
ล่างมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยมาทันมาทัน
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เอ้ยทันอ่าไม่ทันไม่
ณจุดจุดนี้
ไวไว เห็นใส่เทมตีคิดว่าจะเล่นสายตบ <laughs>
กี่โมงแล้ว
เออสมัยนั้นเออหนูไม่ได้เปลี่ยนอันนี้ของพูลินนี่นะ สมัยนั้นเล่นพูลินไม่เป็นแล้วแบบตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน
โอ้โฮลิสาก็โตแล้ว
พี่ไข่ไฟโตะ เอ้ยจะเราแล้วน่ากิน
ใกล้มันใกล้อันนี้แล้วนะ
เราโรตอมเลยไหม ไม่เอาดีกว่าเราเขาเปิด
เอาเอาเลยก็ได้นะ
ฆ่าเขาก่อน
คือแบบแย่มากเลยไม่ผ่าน
เยี่ยม
ป่าเขาสักหน่อย
<laughs> อุ้ย ถอยเถอะ
คอนเทนต์
ยีถอยเถอะแล้วเมื่อกี้หนูวิ่งเข้า
ได้ล่าง
<laughs> งงเลย
ได้ไม่ทัน
ปูอาหลับก็มา
ก็ง่วงไปดิตู้
ยิสกินเฉยๆบ๊ายบาย
ไม่ตายเออ กลับ พี่จะไปกันเอาเลยเอาเลย
ได้นะ
ไม่มี ระวังหลังล่าง ได้
ล่างโอเคปะ ไม่กดไม่ได้
โตไปพี่จัดไปโดนล่าง
อุ้ยแล้วอ่าหนีไม่ทัน
อุ้ย
พาเลสมาเออเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่าไม่ฆ่ามันไปไปเดี๋ยวฆ่าโรตอมก่อน
ล่างโดนล่างที
มากลับกลับมาที่บ้านดีกว่าเดี๋ยวโดนมันฆ่า
ยี รูปรูปไปดิรูปไปดิ
เออเมื่อไหร่พี่จะโดนลง
อุ้ย ไม่พี่พี่พี่กลับเข้าป้อมพี่กลับเข้าป้อม โอเค
อู้ลิซาดอนในไลน์กับลิซาดอนพี่เป็นลิซาดอนแล้วก็ลิซาดอนพี่ลิซาดอน
หนูกันโอ้เยอะ
เยอะมากเยอะมาก
อันตีเลยอันตีอย่าร้องเพลงร้องเพลงไม่วิ่งแป๊บไม่อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้อ่าเคียร่าระวัง
ชิว
เหนื่อย เอาไปอย่ามายุ่งกับป้อมเราเอาไปเย่ อุ้ยเซราล่าเซราล่าเยอะมากเลยอ่ะเอาไปนวดแล้ว ติกุ้ง ขโมย
อย่างหิวอะพูลิน
ตอนนี้มือตบนี่เองเออสมัยก่อนเป็นมือตบเดี๋ยวนี้ไม่ใช่มือตบละรู้สึกอันนี้แรงกว่าแต่มันชาร์จนาน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาพี่คณิง
อยู่กันเต็มเลย
ไฟโต
ไม่พี่กำลังหนีอย่างสุดความสามารถ
โดดได้แล้วนี่นะ
เขากำลัง
ไปดังบนดีกว่า
เขาเขาเขาป้อมล่างเขาเข้าป้อมล่าง
ไข่มีสาม
พี่พี่กำลังจะเกิดอยู่ตรงนี้ เขาถอยแล้ว
ไปเร็วพี่ไข่
เอ้ย ไม่เอาเคียร่า
โทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดังยาเยี่ยม อุ้ยผู้ลินอ่าฆ่าตัวตายกันเถอะฆ่าตัวตายไม่หนูจะล่อตีนล่อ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 อะ
อะ
อะ อะล่ออะพี่ไข่สู้ๆอย่า
เอาเอง
<laughs> ตีปูอาหรับเลย
เขาแบบสี่
อุ้ยฮันเดอร์เกิดแล้วเร็วมาก
เลิกเกิดแล้ว มาซับแล้วจ้ามาซับแล้วจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเคลียร์ได้สุดปัง
ได้โอ้โห
หนูก็โดด
โอ้โหโอ้โหอยู่หน้าป้อม
ลืมดูเวลาตลอดเลยอะช่วงนี้ อ่าพี่คณิงอ่าบนไม่
ไป
ไม่ทันด้วยไม่ร้องไห้แป๊บตั้งร้อยหนึ่งแน่
เงียนเงียนเงียน
เขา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 เข้าอันทันเดอร์
เด้อ
เขาไปทันเดอร์แล้วเขาไปทันเดอร์แล้ว
ไปเปิดแล้วเปิดแล้วเจไม่ถูก
เออแบเรียจังไม่ได้
เฮ้ยตีอยู่คนเดียว
กูอยู่ล่างกูอยู่ล่างดีว่าอะไรอยู่ด้านล่างกำลังเอือไปกับอี
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงให้เอเซลล่าฟังยาเซโลลันติอันติด้วยอันติบ้างอันติยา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 ร้องเพลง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 อ้าจะตายอ้า
ตายหมดเลย
โอ้โอ้
ไม่เคียร่ายังอยู่
จะได้
เรามีความหวังที่เคียร่า
อยู่มันใช้นานไม่ได้นะ
สู้ๆเคียร่าเราเชื่อว่าเคียร่าทำได้ ไม่ ฮือ
น้อยที่สุด
เกมคอนเทนต์ไง
ไม่ให้เข้า
ยอมแพ้เลยเหรอไม่ไม่ยอม
ไปโอ้โหไอเจ็กเลยเหรอไอเจ็กโย ไม่ได้ไป
โอ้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 สี่สิบแปดโอ้โอ้เลขสวยนะเรา เกมคอนเทนต์
สอนให้รู้ว่า
อย่าเล่นเลยพี่โต
เล่นกลัวผิดในสนามเถอะ
อย่า ทำไมวะดูงี้ไม่น่าทักเลยว่าตอนว่าเราเล่นเกมคอนเทนต์ดีกว่า เราไม่ควรทักแหละ
เปิดเสือ โอ้ยกดอันติแล้วทำอะไรไม่ได้โอ้โห
<laughs> ก่อนติเราดังไม่ได้เอ็นดู จะดังไม่ดัง มันคือการทำสเปซใช่ ไม่
ไม่ทันเดินอ้อม่
ไม ไม่วิ่ง
โอ้หน้าสูสีเวอร์
สูสีมากสูสีคุกกี้ดูดี <laughs> ก็สูสีป่ะก็สูสีป่ะเออก็สูสี
คือแบบตอนตอนต้นเกมอ่ะมันได้นะแต่ว่าหลังจากมันฉันกระโดดแล้วอะหลังเออโยน
จริงไม่ได้
จริง
ไม่ได้เลย
นี่ร้องไห้
ก็เลยแบบตาม
เพราะต้นเกมเราแบบเราแรงไงแต่พอหลังเกมเขาพอเขาโตแล้วเขาแบบแรงกว่า